สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะนะคะ สวัสดีเสาร์วันเสาร์นะคะท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะ แม่เกดกะสิเอาตัวเลขของพ่อใหญ่นะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าเลขพ่อใหญ่นะคะ เลขวิ่งนะคะก็บ่เคยพลาดนะคะบ่พลาดจักเทื่อนะคะ เข้ามาตลอดนะคะ เข้ามาตลอด เซียนวิ่งนะคะบ่ควรพลาดนะคะเซียนวิ่งบ่ควรพลาด เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นว่า งวดนี้นะคะ มั่นใจหลายนะคะ มั่นใจหลาย ฟันธงเลยค่ะ ฟันธงเลยนะคะงวดนี้นะคะ สำหรับเซียนวิ่งนะคะเซียนวิ่งก็ วิ่งเลยนะคะ ล้านมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะงวดนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะเนาะแม่เกดก็เอามาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะเอามาแบ่งปันท่านผู้ชม สำหรับนะคะ ใครที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แม่เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องแม่เกดพาโชคนำเด้อจ้า เพื่อสิได้บ่พลาดคลิป ต่อๆไปนะคะ จากแม่เกดนะคะเนาะ เดี๋ยวเกด สิเอาตัวเลขนะคะงวดก้อนนะคะ ของเลขพ่อใหญ่นะคะกับเขา เด่นหานะคะ เขาเด่นหา เด่นหาร่องเจ็ดนะคะ กับเขาทั้งบนทั้งทั้งล่างเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเลขพ่อใหญ่งวดก่อนนะคะ ผู้ใดเตะเขามารับชมเนาะค่ะคงสิเห็นนะคะเนาะ นี่ค่ะเลขของพ่อใหญ่เด่นห้ารองเจ็ดนะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นจับคู่นะคะ จับคู่ พลาดนะคะ เพิ่นให้หาสามกับเจ็ดเจ็ดสามแต่ว่าหาเจ็ดเจ็ดหานะคะพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้จับให้นะคะท่านผู้ชมก็งวดนี้นะคะ บ่พลาดนะคะ เอาไปเลยนะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพ่อใหญ่มั่นใจนะคะ มั่นใจร้ายไม่เกตงวดนี้นะคะ มั่นใจร้ายลองเอาไปเล่นเบิ้งนะคะเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเบิ้งนะคะท่านผู้ชม ก็ แม่เกดก็มาแบ่งปันนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะเนาะ สิเข้าสิหลุดนะคะก็อย่าว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ เลขของพ่อใหญ่นะคะ วิ่งนะคะ เด่นนะคะศูนย์นะคะร่องหกนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อใหญ่งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้มีศูนย์เก้านะคะหกหนึ่งศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ สำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ผู้ใดมักตัวใดนะคะ ผู้ใดมักตัวใด ก็เอาไปจับใส่กันนะคะ มักตัวใดคือแม่เกดมักศูนย์จังสี่ นะคะ มัก เลข พ่อใหญ่ ติดศูนย์แม่นบ่ค่ะแม่เกดมักเก้าจังสี่มักแปดจังสี่นะคะแม่เกดก็สิไปซื้อศูนย์แปดศูนย์เก้าจังสี่นะคะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนมากแม่เกดก็วิ่งมากกว่านะคะเล่นวิ่งมากกว่านะคะนะคะ เส้นวิ่ง งวดก้อนนะคะเพิ่นก็ได้หลายนะคะเส้นวิ่งนะคะเพิ่นได้ทั้งทั้งบน ทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ผู้ใดนะคะ ที่รอคอยนะคะ ที่รอคอยเลขพ่อใหญ่นะคะ ที่รอคอยเลขพ่อใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะ เลขพ่อใหญ่เลขวิ่งนะคะ บ่เคยพลาดนะคะบ่เคยพลาดนะคะ ก็เอาไปลองเล่นเบิ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ สิเข้าสิหลุดนะคะก็อย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชม อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าก็มีเข้าบ้างนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชม ไผมากนะคะไผมากกะตามนะคะไผมากกะตามไผบ่มากกะผ่านนะคะแม่เกดบ่ว่านะคะเนาะ เพราะว่าแม่เกดเอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ นี่แหละค่ะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ไผเบิ่งบ่ทันนะคะก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะ เอาไว้ถ้าเบิ่งนะคะว่างวดวันที่สิบหกนี้เลขของพ่อใหญ่สิมาอีกบ่นะคะเลข เลขวิ่งนะคะเลขวิ่งของพ่อใหญ่นี่สิมาบ่นะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เลขพ่อใหญ่เลขวิ่งนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นมั่นใจร้ายนะคะ มั่นใจนะคะ เด่นศูนย์นะคะเพิ่นว่าฟันธงเลยนะคะงวดนี้ฟันธงเลยนะคะแม่เกดมักตัวใดนะคะมักศูนย์เก้าศูนย์แปดก็ เอาไปเลยนะคะงวดนี้นี่แหละค่ะเลขของพ่อใหญ่เฮานะคะเนาะนี่แหละ เป็นจังไดกะเกดก็ฝาก ฝากเลขพ่อใหญ่เลขวิ่งนะคะเอาไว้อีกสองทางหนึ่งนะคะอีกสองทางหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าบ่พลาดแล้วนะคะเลขพ่อใหญ่บ่พลาดนะคะ สำหรับนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดกะ ขอบคุณนะคะที่คนติดตามนะคะคนให้กำลังใจแม่เกดมาตลอดนะคะ ต่อไปนะคะแม่เกดก็บ่ได้หายไปไสนะคะเนาะก็กลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชมก็มีคลิปบ้างบ่มีบ้างนะคะเดี๋ยวแม่เกดก็สิเอามาลงให้ท่านผู้ชมคือเก่านะคะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะคนที่ติดตามนะคะติดตามให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจแม่เกดมาตลอดเลยนะคะ แม่เกดก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่ยังบ่ลืมแม่เกดนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เกดนำด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เกดได้หาคลิปต่อๆไปนะคะ เอามาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเลขนะคะเดี๋ยวเลขของเซียนโนงนะคะเลขของเซียนโนงเพิ่นสินั่งนะคะเพิ่นสิเอาเชือกไปเฮ็ดนะคะเอาเชือกไปเฮ็ดพิธีนะคะคืนวันพระนะคะคืนวันพระ เดี๋ยวเกดสิเอามาลงให้นะคะท่านผู้ชม ค่ะขอให้ท่านผู้ชมรอก่อนนะคะเนาะยังบ่ได้นะคะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกดก็ ฝากนะคะ ฝาก เลขนะคะ ฝากเลขของพ่อใหญ่เฮาเนาะค่ะเนาะ บ่พลาดนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วบ่เสียใจแน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ นะคะ ไผมากก็ตามเนาะค่ะไผบ่มักก็ผ่านนะคะแม่เกดบ่ว่านะคะท่านผู้ชม สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ แม่เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หายไข้หายจนนะคะ รวยๆเฮงๆ ไปกับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ สองห้าหกสี่ กันเลยนะคะงวดนี้นะคะเนาะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ